สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมนูข้าวผัดซีอิ๊วหมูนะครับ หรือว่าข้าวผัดรถไฟ หรือว่าใครจะเรียกว่าเป็นข้าวผัดโบราณก็ได้นะครับ วิธีทำก็ง่ายมากๆนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน มาดูวัตถุดิบอย่างแรกของเรากันนะครับ ก็จะเป็นคะน้านะครับ มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ กระเทียมสับ แล้วก็ไข่ไก่ครับ ต่อไปก็จะเป็นข้าวสวยนะครับ 1ถ้วยใหญ่ๆครับ ต่อไปก็จะเป็นผักชีนะครับ ก็หั่นซอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะเตรียมไปโรยตอนเราผัดเสร็จนะครับ ตามด้วยเนื้อหมูนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปหั่นเตรียมวัตถุดิบกันครับ เราก็มาเริ่มเตรียมหั่นผักคะน้ากันก่อนเลยนะครับ ก็ล้างสะอาดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปลอกเปลือกที่ก้านคะน้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปหั่นกันครับ หั่นคะน้าเสร็จเรียบร้อยตามด้วยหอมหัวใหญ่ครับ ก็หั่นตามนี้เลยนะครับ ตามด้วยมะเขือเทศครับ เราก็หั่นเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำข้าวมาปรุงรสชาติกันเลยครับ เครื่องปรุงอย่างแรกของเราก็เป็นซอสหอยครับ ใส่เล็กน้อยก็พอ ตามด้วยซอสปรุงรสครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีกสักเล็กน้อยครับ น้ำตาลทรายสัก1ช้อนครับ แล้วก็ผงปรุงรสอีกสักเล็กน้อยครับ แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปลงมือทำกันเลยนะครับ ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปครับ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนได้ที่แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดเลยนะครับ ผัดให้เหลืองหอมเลยนะ ผัดจนกระเทียมเราเหลืองหอมได้ที่แล้วตามด้วยเนื้อหมูครับ ก็นำลงไปผัดต่อได้เลยครับหมูของเราก็สุกได้ที่แล้วนะครับ ตามด้วยไข่ไก่ได้เลยครับ จากนั้นเราก็ใช้ตะหลิวค่อยๆดันไข่นะครับ ให้ มันสุกทั่วๆกันนะครับเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ เราก็จะผัดให้ไข่มันสุกแค่ประมาณ 60% นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็นำผักของเราลงไปผัดกันต่อครับ นี่นะครับ ไข่ของเราก็ได้ที่แล้วตามด้วยผักครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ที่เราหั่นเตรียมไว้นะ จากนั้นเราก็ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับ พอให้ผักสุก แล้วก็สลดลงไปนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำ ข้าวที่เราปรุงรสชาติไว้นะ ลงมาผัดต่อได้เลยครับ การผัดอย่างนี้ก็จะทำให้ข้าวของเราร่วนแล้วก็ไม่แฉะด้วยนะครับเพื่อนๆ เมื่อเรานำข้าวลงไปผัดแล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันครับ ค่อยๆผัดไปนะครับ ถ้าเกิดไฟมันแรงไปเพื่อนๆก็ ผ่อนลงนะครับ เพื่อนๆค่อยๆผัดไป ตรงนี้เราก็แค่พอคลุกเคล้าให้ ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆก็พอครับ นี่นะครับ ค่อยๆคลุกไปนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับ ข้าวผัดของเรานะครับ ง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครสะดวกทำน้ำพริกน้ำปลานะครับ ทำรอไว้เลยนะครับ เสิร์ฟลงจานเสร็จเรียบร้อยตามด้วยพริกไทยป่นครับ แล้วก็บีบมะนาวไปอีก1ซีกนะครับ เพื่อนๆก็ พร้อมทานแล้วนะครับ ก็จะได้รสชาติที่หอมอร่อย แล้วก็มีความกลิ่นมะนาวเล็กๆนะครับ ใครมีแตงกวา ใครมีต้นหอมนะครับ ก็เตรียมนำมากินคู่กับข้าวผัดของเราได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับเมนูข้าวผัดซีอิ๊วหรือว่าข้าวผัดรถไฟหรือว่าข้าวผัดโบราณของเรานั่นเองครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูเลยนะครับทำได้ไม่ยากเลย อร่อยมากๆนะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ